เอาหมอมาหมอต้องกิน ล้างมือล้างมือก่อนอ่า โอเคครับกุ้งมาจากไหนไม่รู้ แต่ต่อให้มาจากมหาชัยก็ไม่กลัว กินเลยกินทั้งเปลือกนะผมเนี่ย อืม อร่อย อ่ะ โฆษก โฆษกสัมภาษณ์นี่กินเป็นไงคืออย่ากลัวจนเกินไปครับ ถ้าเรารับประทานอาหารที่สุกนะครับลวกให้เรียบร้อย ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น สมมุติเรามาตลาดเนี่ยเรากลัวว่า อาจจะมีสารปนเปื้อนมีการปนเปื้อนของเชื้ออยู่บน อาหารสด ต่อให้เราซื้อเสร็จไปเรารีบเอาแอลกอฮอล์นะครับล้างมือของเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรกลับไปบ้านก็ เอ่อเอ่อทำให้สุก นะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้น้อยที่สุดสัมผัสไอ้ของดิบๆให้น้อยที่สุดนะแต่ถึงเวลาปุ๊บ ทานได้เลยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีคะมีข่าวเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล มีเชื้อโควิดตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ข่าวเท็จครับ ไม่ใช่ความจริงนะครับคือ มีการไปสุ่มตรวจเพื่อความปลอดภัยที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ได้ทำการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครติดเชื้อนะครับอย่าอย่าได้กังวล
ค่ะ
ซึ่งขอให้ความมั่นใจครับว่าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ ผู้ที่ตรวจพบเชื้อก็จะได้รับการรักษาพยาบาลซึ่ง ถ้าไม่มีโรคอื่นๆประจำตัวเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าหายทุกรายแล้วก็หายในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยนะครับ
การการกลับมาระบาดในรอบนี้ประชาชนค่อนข้างกังวลถ้าเปรียบเทียบกับการระบาดในช่วงแรกกับช่วงนี้ช่วงไหนมีความน่ากังวลมากกว่า
คืออย่าใช้คำว่ากังวล
ค่ะ
กังวลได้แต่อย่าตื่น อย่าตกใจจนไม่ไม่เป็นอันทำอะไรนะครับก็อย่างที่เรียนครับว่าการ ที่มีการแพร่เชื้อในช่วงนี้เนี่ยต่างจากคราวที่แล้วคือช่วงนี้ เรามีเวชภัณฑ์พร้อมมีความพร้อมของสถานพยาบาลมีความพร้อมของยามีความพร้อมของเวชภัณฑ์ทุกๆอย่าง หน้ากากอนามัยนะครับ ชุด พี พี อี อะไรทุกอย่างมีพร้อมหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะ ดูแลตัวเอง ดีที่สุดก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา